หมายสูงค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อในคำบ่ได้เฮ็ดปลามาลากินนะคะว่าจากนั้นก็เฮาอ่อนกันกัดด้วยว่าลายเฮ็ดมันเป็นจังหือนะคะเนาะยอก็ใจอีสังหลายๆนะคะค่ะวันนี้นะคะน้องบัวชมพูจะทำให้ทานมาล่าปลาอีกแล้วนะคะงั้นตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะมันได้เดี๋ยวให้อย่างเร่งอ่ะมันนั่นน่ะ
เฮ็ดปลา
ป๋าป๋ามาล่ามาล่าป๋าถ้ามันเขาห้องมาล่าเนาะ
ทำใจอ่ะ
ข้างในมาลาตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องเคียงอยู่ค่ะเครื่องเคียงมีอย่างหลายๆหน่อย
ผักหมี่เผือกผักหมี่แล้ง
ผักหมี่ผักผักหมี่แหลง
พริก ขิง
เข็ง
กระโซ่
มะเขือส้มผักหมี่เผือกก็คือกระเทียมนะคะผักหมี่แหลงก็จะเป็นหอมแดงขิงก็คือขิงนะคะมะเขือส้มก็จะเป็นกระเทียมเฮ้ยมะเขือส้มก็จะเป็น <laughs> มะเขือส้มก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะที่นี่ก็จะใช้หม้อไฟฟ้านะคะทอดในน้ำมันเครื่องเคียงนะคะ อันนี้คือทอดด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะเลยจ่ายค่าไฟในเป็นรายเลยนะเนี่ย
หกเดือนหกเดือนนั่นเลยเป็นไม่เดือน
แต่ว่าปีกายเนาะ
ที่ปีกายผูกควายกันน่ะ
อ๋อ
มันก็ผูกควายมากเลยน่ะ
ก็ได้ครอบปีขึ้นเนาะ
คนเลยเป็นสเต็มมา
อันนี้มันเป็นอย่างแล้วเนี่ย
เป็นหมาลามัน
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงมาล่าสำเร็จรูปนะคะอ่าทุงเป็นจะไหนเนี่ยเนาะ
มันจะไหน
อ๋อนี่เครื่องเคียงมาล่าจากอันนี้นะคะ เขียนภาษาจีนเหมือนตึบอ่านไม่ออก ใส่น้ำลงไป อ๋อ เดี๋ยวจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอให้นะเดือด
มะเขือส้มสุก
รอให้มะเขือเทศสุกค่ะ
มะเขือเทศ
เดี๋ยวกเอาหัน
ข้างมี
ผักเม ผักเมเนี่ยก็คือ ใบมันนะคะ
เป็นอันผูกไว้ในสวน
เออเดี๋ยวผูกไว้เยอะหน่อย
เธอเขาก็มาผูกไว้เขามารีบนั่นน่ะ
อ๋อ
นี่ก็บ่ได้เป็นว่าเขาได้มานั่งไปกินเลย
อันนี้ก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ ซีอิ๊ว
นี่เป็นห้องมาสตาร์ไว้เนี่ยเป็นเอียนในเขาบอก
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว
มาสตาร์
อ๋อ
ใส่ ในอิน
ซีอิ๊วหวาน ใส่ซีอิ๊วหวาน ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปแค่นี้เองนะคะ ว้าว ที่ไหนแก
อืม ไหนกันอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
เออ
<laughs> ข้าวอย่าวางหยาบหนานะ นี่นะคะ นี่ก็ใส่ปลาลงไปนะคะ แค่นี้เอง โอ้ย คิดว่ายาก แหลบหวานเจ้า แหลบหวานไหนกว้างไทยค่ะว่าน่ากิน
อ๋อ
แหลบเลยกิน แหลบกินกันหน่อย อ๋อ แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไป
เป็นได้ให้เส้นกินได้มันได้เป็นเท่าเพื่อกิน
เอาไว้นั่นนะดา อันนี้ก็จะเป็นตามวิถีตามวิธีน้องนะคะ ถ้าเป็นบ้านอื่นไม่แน่ใจว่าทำอย่างนี้ทานไหมนะคะ <laughs> เฮ็ดจือหมอเฮ็ดน่ะ
ฮะ
เฮ็ดจือหมอเฮ็ด
ลามเฮ็ด
ลามเฮ็ด
ด้วยมันเนี่ยด้วยมันเฮ็ดไอ้ก็ลามเฮ็ด
อ๋อ ถามน้องน้องบอกว่าทำยังไงถึงเป็นทำไงทำไมถึงเป็นงามาล่าด้วย น้องบอกว่ามั่ว
ว่าว่าหวานก็กินว่าหวานก็ว่าหวานก็กินแต่หวานก็กิน
กิน ว่าเฮ็ดเล่ๆกินได้เดียว โอ้ แล้วหวานหนูนะ
ฟัง
ไม่หอมมา หอมหอม
คุณว่าน่ะ ส่วนมาอันกล้วยงาหมานี่นะ กูในบ้องกดก้อนกินแล้วอะไรเงี้ย
นั่นน่ะนะชิมชิมชิม
อืมกินอะไรอยู่
หวานนะ
อืม
กินอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวชิมชิมชิมดูก่อนนะคะ อืม โอ้ยขนาดยังไม่สุกอร่อยแล้วนะคะ ต่ำไปสู้คำเป้าหวานเนี่ยเนาะว้าว ว้าว
น้ำผักเล่มแห้ง
เย้
อืมไม่กินกับอะไรก็ได้ ไม่ได้กินนะ
เลย เหลือหวานเดียว
เป็นชิ้นเดียวก็เป็นขาวก็อีกเหรอ เป็นชิ้นเดียวก็เป็นขาวไอ้ขาวไอ้ขาวออกมา
หลงหวานเนี่ย
หวาน
อันนี้มีกับข้าวอะไร มีปลา มีหมักผักโคสมุสา มาลา
มันเพชรไม่เฮ็ดค่ะ มันเป็นอะไรเนาะตอนนั้น
เลอเหลี่ยมหวาน
อ๋อมีกับว่าเนี่ยไปกินข้าวอยู่ไหน ไม่ได้อีในขนไหน
อืมก่อน เก็บของ
ทานด้วยกันนะคะ กินจ้อมกันค่ะ
เก็บของน้องเก็บของลึง เก็บเลยเลยเก็บของน้องเอาเอาเอาของที่เออ
นี่
อยากเกเลยอยากเกเลย
เออ
อืม แม่บอกว่าอร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆนะคะ หวานหวาน ตั้งแต่มี รสชาตินะคะก็จะเป็นปลา
มาเหอะกินข้าว
แล้วก็
ผมจะกินเลยวะ
เอ่อ จะหอมมาล่านิดนึงนะคะก็จะอร่อยมากๆเลย
อย่างก็ มาชมนี่
ที่ทางเว้ยนะ
เอาผายี่เนี่ยมาเพื่อจะจะบันนะ
ซาสโมสา
อันนี้เป็นสโมสาเมื่อการอะไรให้กินได้ถ่ายไว้
น้องบอกว่านี้ทำตอนเช้านะคะ เพราะว่าตอนเช้าไม่ได้ถ่ายกันมัวแต่ยุ่งๆทำสโมสากัน
นี่เป็น พี่ยิ้มแรกเฮ็ด
<laughs>
ที่ลำหมอมาเมื่อ
นี่เป็นพาเฮ็ด
<laughs> น้ำจิ้ม
ความหลบขายขายแหลมหลบขายสวน ก็สั่งเดี๋ยวมาเนี่ยว่าจะมา
ตอนนี้ทานไปทานมาเหลือกันแค่สองคนนะคะพ่อกับแม่ทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สองก้อนนี่ค่ะว่ากันเนี่ยคลิปวันนี้ก็ยินชมใหญ่นำคำหมอตีเฮ็ดเล่งค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องนะคะที่ทำเลี้ยงนะคะก็จะเป็นปลามาล่านะคะน้องบอกว่าจริงๆต้องเผ็ด ต้องเผ็ดกว่านี้ค่ะแต่โมไม่ทราบแต่โมถือว่าอร่อยแล้ว เพราะว่าที่นี่นะคะพ่อกับแม่ไม่ทานเผ็ดนะคะก็เลยไม่ใส่เผ็ดนั่นเองค่ะ เย้ ทานแล้ว งั้นก็ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
ส้มค่ะได้เป็นวิดีโอ
ไม่สงค่ะ
ส้มค่ะ